บิวเราจะไปไหนกันเนี่ย
วันนี้เราจะพาไปแซบนัวกับร้านส้มตำของคุณเปิ้ลที่ซอยแปด
ใช่ เขาบอกว่าร้านส้มตำร้านนี้อร่อย ก็เลยอยากจะไปลองดู
เราต้องไปลองชิมเพราะว่าเราไปแซบนัวที่ร้านส้มตำ
เขาบอกว่า โคกหนึ่งอ่ะ สี่สิบบาท แต่ว่ามะละกออ่ะเกือบสิบลูก แล้วมะนาวอ่ะสองลูก
โอ
คนขายเขาไม่ขี้เหนียว
้ อย่างนี้ประธานจะกินไหวเหรอประ
ก็เลยอยากจะไปลองกิน เพราะว่าชอบกิน
ประธานจะไปกินไหวเหรอระวังอ้วนนะประธาน
จะไม่กลัวหรอก เพราะว่าฉันมีของดีมีตัวช่วย
อะไรคือของดีของประธานอยากรู้จริง ๆ กินแล้วไม่อ้วนนะอยากรู้จริง ๆ เลย
กินแทบจะกินหัวคน แต่ก็ยังไม่อ้วน เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ เพราะ
เพราะมีตัวช่วย
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วค่ะเรามีตัวซวย
วันนี้ กินจุกกินจิก กิน
กินจุกจิก
จนเลิกกินไม่ได้ เพราะชอบกิน มีความสุขในการกิน แต่ว่าเรามีตัวช่วยที่จะทำให้เราอะ